ไปดูกันต่อนะครับนักศึกษาวิชาทหารครับจิตอาสากองทัพภาคที่ สาม กว่า หนึ่งพัน นาย รวมพลังทำความดีสืบสานพระราชปณิธานเราทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะครับเป็นวันนวมินทรมหาราช มีความหมายนะครับบอกว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นปีแห่งการสวรรคตครบ เจ็ด ปี หรือสัตตมวัตรนะฮะวันนี้เนี่ยกองทัพภาคที่ สาม โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ก็จัดกิจกรรมครับรอดอจิตอาสา สามแสน นาย เราทำความดีด้วยหัวใจไปจัดกันที่พระราชวังจันทร์นะครับของพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยมีพลโทประสานแสงสิริลักษณ์นะครับแม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานในพิธี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชครับ
กิจกรรมนี้ทำควบคู่กันไปทั่วประเทศนะครับ เพื่อสร้างสังคมน่าอยู่มีจิตสาธารณะอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและตามพระราชปณิธานนะครับ